ท่านผู้ว่าคิดว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย เราจะแนะนำเด็กๆยังไงดี ที่เราจะเท่ได้เราประสบความสำเร็จได้ไม่ต้องไปใช้ บุหรี่ใช้สารเสพติดแล้วไม่ต้องไปแว้นรถซิ่งรถอะไรก็แล้วแต่ความเท่ของเรามันเกิดขึ้นได้สำหรับยุคนี้นะคะ
ไม่ได้ ไม่ ผมถึงบอกว่าความที่สำหรับยุคนี้คือการที่จะเอาตัวรอดนะครับแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็เป็นคนดีของสังคมคืออย่างนี้คำว่าเป็นคนดีของสังคมทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องทำให้สังคมเดือดร้อนคุณดูดบุหรี่อย่างน้อยๆพ่อแม่คุณเดือดร้อนที่จะต้องจ่ายเงินให้หนูไปซื้อบุหรี่ไฟฟ้านะผมไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่แท่งหนึ่ง เขาเรียกแท่งหรือเรียกอะไร
อ๋อเดี๋ยวนี้ราคาสูงน่าดูหลายร้อยนะคะทั้งพอร์ต
นะครับอย่างน้อยๆก็ไม่ต้องให้พ่อแม่ผู้ปกครองเราเดือดร้อนที่จะต้องเอาเงินไปซื้อพวกนี้มา
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่ของใช้ชีวิตประจำวันเราเลยแทนที่จะเอามาซื้อขนมกินเนี่ยอยากได้สิ่งที่เราชอบอย่างนี้เราก็เก็บเงินดีกว่านะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ทำลายระบบประสาทเราเลยเราต้องเข้าใจนะครับว่า
ค่ะ
ก็เหมือนนักมวยนะครับคนที่เขาซ้อมบ่อยๆเขาก็จะแข็งแรงถูกไหมครับแต่เวลาเราดูดบุหรี่มันไม่ได้แข็งแรงนะครับเราดูดบ่อยๆร่างกายเอาอย่างนี้ครับนักเรียนคนที่ดูดบุหรี่คนที่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วไปเล่น กีฬากับเพื่อนพวกนี้จะเหนื่อยง่ายผมปอด ไปตรวจสบายนะครับผมนี่ปอดคุณหมอนี่เคาะหลังปึ๊กปึ๊กถือว่าปอดผมดีมาก
ปอดดีแข็งแรง
นะครับ ปอดดีแข็งแรงครับ
เตะตะกร้อเก่งด้วย
ก็เล่นกีฬาชอบเล่นกีฬาครับนี่แหละทางออกที่ก็เล่นกีฬากับอีกอย่างหนึ่งนะลูกๆถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาปรึกษาเพื่อนแต่ต้องไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนที่มัน
<laughs>
เราคิดว่าเขาเป็นคนดีนะเราค่อยปรึกอย่าไปปรึกษาเพื่อนที่มันเกเรเกตุงมันก็จะชวนเราไปเฮ้ยมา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 เพื่อนอย่าไปปรึกษาพวกนั้นหรืออย่าถ้าไม่กล้าพูดกับพ่อแม่เราก็จะมีพี่ถ้าไม่กล้าปรึกษากับพี่ก็คุณครูดีที่สุดไว้ใจที่สุดในตอนสมัยผมเรียนนะผมปรึกษาคุณครู
ค่ะ